สวัสดีค่ะ ชื่อ Pimkwan Chookaew ค่ะ อายุ สิบเจ็ด ปีค่ะ ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่ารู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากค่ะ ที่เป็น Amateur และได้เข้ามาเล่นในแมตช์เอ่อไทย แอล พี จี เอ Master แมตช์ใหญ่แมตช์นี้นะคะเอ่อรู้สึกดีใจนะคะ แต่ว่าเอ่อในผลงานเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้ดีมาก แต่ก็ถึงถือว่าแบบ condition สนามหรืออะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างยาก แต่ว่าสกอร์ออกมาก็ยังคุมให้อยู่ในระดับที่โอเคอยู่ค่ะ เดี๋ยวปีหน้านะคะก็ได้มหาลัยที่ Iowa State University ค่ะ เป็นจบเอ่อได้เข้าไปเรียนในปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ อยู่ในทีมชาติจนถึงปีหน้าค่ะก่อนไปค่ะ ฝากติดตามผลงานนะคะ เรื่อยๆเลยนะคะ <laughs> แล้วก็ขอขอบคุณเอ่อทุกกำลังใจ แล้วก็ที่รับชมแล้วก็ให้กำลังใจผ่านมาค่ะ ก็ขอขอบคุณเอ่อสปอนเซอร์นะคะ สิงห์ แล้วก็ทรานสวิลสนามปัญญา ก็ขอขอบคุณครอบครัวที่คอยให้กำลังใจและสนับสนุนทุกอย่างค่ะ ขอบคุณค่ะ